มื้อนี้ต้อนรับเด็กใหม่เนาะตะกล่องใหม่โดยการซื้อซื้ออีซักมากินค่ะ
แล้วอ้าย ปิ้งปลานิล
ปิ้งปลานิลเด้อ เดี๋ยวเรามากินข้าวแซ่บๆนำกันเพื่อเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่ของสอง
พันข้าวปุ้น
Room ห้าห้าเด้อ อีกผู้หนึ่งก็นั่งอ้ายกล้องอยู่หลังพู้นแหละ แต่งกินเนาะแต่งใส่โต๊ะเออท้องใส่เลยล่ะ
โตเอากินนี้เลยบ่
เพราะว่าบ่มีกระโตกเด้เราอยู่ในตลาดมันบ่ได้มีกระโตกเด้อุปกรณ์บ่ได้ครบ
เจ้าตังมาแม่
ไปเอาตังมานั่งไปตะวันสบายดีเพิ่นแหน่
สบายดีเจ้า
ไปเอาตังมา
มาชื่อตะวันเด้อ
เอาตังมา บอกยากสุดผู้นี้นะ ผู้นี้ก็ยากคือกันหัวแข็งเบิดสองมื้อนี้ใส่แจ่วปิ้งปลานี่ที่เด็ดที่สุดแม่นแจ่วนี่เด้อร้านนี้มันแจ่วแซ่บแล้วขายได้แต่แจ่วต่างหากขายบ่ดีๆ
อืม
อืมนี่เบิ่งแหน่
งานไม่เก็บจ้า
แม่นเอาปลาพอดีมาปูนี่เลย ปูปูอันนั้นออกก็ได้
ไม่ใส่ใบตองเลย
เอ้ยปูใบตองออกก่อนหั่นละ อันนี้กาแฟ กาแฟใส่กับมะเขือเป็นไปได้จริง
โอ้ยตะวันไปซื้อ
แซ่บได้
กาแฟหอมกุมบ่หานเลย
<laughs> เอาใบตองมาปูก่อนบัดนึงแล้วจึงเอาปลามาปู
สิคุสิเครื่องได้นี่
มื้อนี้ก็ค่อนข้างจะถอยออกติล่ะ เออ ค่อนข้างจะคลายเครื่อง
วางตรงนี้
อีกหน่อยนึงเนาะก็เลยฉลองต้อนรับเด็กใหม่พร้อมเลย เป็นมื้อฉลองการต้อนรับพวกเพิ่นทั้งสองคน แปลว่ามีสามคนแหละสอง Room ห้าห้าทุกคนก็สิเห็นเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันไปแหละเรียนเดียวอันนี้สองอันนะคะ
นั่นละ
อันหนึ่งมันหัก
มันเป็นหยังดอก
เออ แบบแบบเดียวกันเลยกับต่างเอ๋ยเลย
ตอนนั้นก็ตั้งก็ ตั้งอันนี้มันแพงนะจ๊ะ
เดี๋ยวเอาต่าง้เข้ามา <laughs> ยืมได้หมดเลย
โอ เออเขาบ่ได้เวลาเขายืม
เจ้าของมาอยู่
เอาโดยที่บ่บอกเจ้าของซื่อๆโอ้ปิ้งปลาพี่น้อง มีข้าวปุ้นนำเนาะมาสบายดีกันสบายดีท่านผู้ชมวันนี้มากินข้าวเนาะต้อนรับบรรดาเด็กๆเนาะที่เพิ่นมาเป็นสมาชิกใหม่ในช่อง Room ห้าห้าก็คือผู้นี้ชื่อว่า
เป
สบายดีเพิ่นติล่ะ
สบายดี
เอองามแท้เด้ <laughs> ผู้นี้เด้
สบายดีชื่อตะวัน
ตะวัน
ตะวันบ่
ตะวันหรือตะเวน
ตะวัน
เออเนี่ยสิมากินข้าวกับปิ้งปลาเนาะหลังจากที่พักเที่ยงก็อยู่ร้านก็ทั้งกินทั้งแหนมร้านจั่งซี้แหละร้อนๆไป เอ้ามากินข้าวกับบ่ได้กินข้าวแล้วกินปิ้งปลาพันปลา
ปลา
เด้มีข้าว
มีมีปีกสีแหง
พู้นน่ะได้หลายอย่างพี่น้องอยู่ตลาดนี่ซ้ำสิกิน เอาไข่ติล่ะ เปิดสากแล้วไดบ่มีอันนั้นเนาะ
บ่บ่มีถูก
บ่มีมีด เอามีดทูมาเฮ็ดหยัง
เอาตัวบรรยากาศ
บ่ใช้มืออย่างเดียวโลดนี่
แซ่บ
อุ้ยปลาคือแซ่บแท้เว้ย เป็นแม่นปิ้งปลาเขาจะปิ้งขายเรียบร้อยเนาะ เขาเอิ้นว่าพันปลา พันข้าวปุ้น พันข้าวปุ้นหรือพันปลา
พันปลาแล้วข้าวปุ้นใส่มันก็เป็นพันปลาเลย
แม่นบ่ บ่แม่นพันข้าวปุ้นบ่
อืม
<laughs>
เว้าอีกแบบหนึ่งว่าพันข้าวปุ้นใส่ปลา
นี่ อืม ได้เบิดแล้วแต่เอาที่สบายใจ
พันปลาใส่ข้าวปุ้น
พันข้าวปุ้นใส่ปลา อืมแซ่บกินแม่เอาโลดใด
อืม
ใส่ผักสลัดเนาะ แล้วก็ผักหอมต่างๆ เราซื้อมาชุดหนึ่งสามสิบพันนี่ เขาจะแถมผัก แล้วก็แถมข้าวปุ้น แถมแจ่ว แถมปลาอีก
บอกเบียร์เป็น
เว้านำ อ่า ท่านผู้ชมใด พวกเจ้าบ่เว้าบ่ได้เดะ ต้องเว้าจานำเพิ่น มาขี้คุยใส่เพิ่นบ่ได้เดะ นี่
เกลือไปจาก
ตรงเด้อ นี่ข้อดีของการปูแพนี่เห็นบ่ ปูเจียง มันบ่ มันจึงบ่
มันบ่สอดว่ะ
สอดอยู่แต่ว่าเราแล้วเราก็หุบไปเลยหั้นนะ โอ้บ่ได้เอาบ่วงเนาะ
เอาบ่
เอาก็ดีเด้อหั้นย่างไปเอา มาเด้อ อืม
เขาปิ้งแซ่บเนาะ
อืมปลามันบ่แม่นปลาตาย คันคือแบบมันตายมันบ่สดค่ะ บ่แซ่บ
มันมันก็บ่แซ่บ
ย้านปลามันอันนั้นเนาะ
อืม
ปลามันอันเพิ่นบ่ได้ฆ่า
แม่น
ย้านแต่มันตายเด้อเอื้อยเคยซื้อว่าสามสิบห้า
ได้อยู่มันตัวน้อย ตอนเอื้อยซื้อสามสิบห้ามันตัวใหญ่กว่านี้
มันยังไงบอกแบบเป็นตลาดนัดตอนนั้นตอนนั้นไปจับส่งเบียร์
เขาว่าจั่งใด
จับอย่าจับอย่าจับมันสิเปื้อน
โอ้
<laughs> ผลมันนี้ได
อือๆๆเวียดบ่บอก
เบียร์ผู้สาว
อืม
บ่เชื่อเลยอย่าจับมันสิเปื้อน
อืม
ไปเลย
บ่ซื้อเลย
ไปเข้าไปเลยบ่ย่างใกล้นะฮะพอดี
<laughs> ส่วนหลายตลาดนัดเขาเขาออกมื้อใดแหน่
งานตลาดนัดตอนไหน
แถวบ้านอ๋อ ตลาดนัดแบบเขามางานหั้นบ่
แม่น
อือๆๆๆ
เลิกโรงเรียนแล้วเขาก็ไปหลอก
อืม
อย่าจับอย่าจับบ่ซื้ออย่าจับมันสิเปื้อน
<laughs> แบบแต่ว่าคือในบ้านเจ้ามันมันบ่มีตลาดใหญ่หั้นนะ โอ้ ตัวหนึ่งแสนสามอยากเอาไปให้แสนสามบ่แต่ว่าคือบ้านเจ้ามาเอาไปเลย คือในบ้านเจ้ามันบ่มีตลาดแบบนี้เขาไปขายตลาดนัดบ่อยู่บ้าน
นุ่งสำราญเขาขาย
แม่นบ่ เขาไปมื้อใดแหน่หั้น
อันคารกับวันเสาร์
วันอังคารกับวันเสาร์ตลาดนัด มันสิบ่มีตลาดใหญ่แบบอยู่โค้งจั่งซี้เนาะ เขาสิออกไปขายเฉพาะแต่วันอังคารกับวันเสาร์เป็นตลาดนัด พ่อค้าตลาดนัดก็สิได้เลาะคูบ้าน คันเป็นพ่อค้าตลาดนัดนี่ดีได ได้กำไร ได้ทัวร์หลายบ้าน กินนี่ต้องคำใหญ่ๆมันจึงแซ่บ พันผักใส่หลายๆม้วนเข้าไป แจ่วเพิ่นพี่น้อง อืม อืมข้าวสวยงาม มากินข้าวเด้อ ช่วงนี้เขาจะยังจัดงานดองได้อยู่ เริ่มบ่จะมีงานดองเด้
งานดองได้นะ
อืม ก็เลยพอได้ขายแหน่เครื่องขายดีเติบ เข้ามานำกันบ่ ลองออกดู ข้อดีของการมีเด็กๆมาอยู่นำ ไปเลยล่ะบ่ ตัวหนึ่งแสน
แสนหา
ห้าตัวนั้น มันมีสองรุ่น ลูกไม้หนึ่งแสนสามลูกไม้หนึ่งแสนห้า เออตัวนั้นแสนสาม สามหก
จำสี่ก็มี
บ่มี
บ่มีที่สามสี่
มีแต่สีอื่นมี สีบัวก็สามสามสี่ ตัวนั้นก็สามสี่ตัวจับ อืม สีบัวสามสี่ สีบัวมักสิบ่สามสิบสี่ด้า เผ็ดบ่นี่ นี่พี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ยังตัวเดียวเหมือนกันนะคะ เจียวก็เฉย
อืม เรื่องของเรื่อง
เรียนอยู่ค่ะก็ยังอันนี้นะ
นี่คือแบบ กินแล้วล่ะกะเมียนไปเซโต ใบมันเหม็นข้าว ว้า สุดยอดเลย
แสบแฮง
เลือแต่กะเลือแต่กะเออลืมลืมถ่ายตัวมันเหลือให้เบิ่งเนาะ เหลือแต่กางแก้วก็จนสิแบบว่าเอามือเคลียร์เอาแล้วนะก็ว่าแสบว่านัวเอามา
หยิด
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีโอกาสได้ลงก็สิเอาสองคนนี้เข้านำอีกบ๊ายบายสบายดี บ๊ายบาย
สวัสดี จุ๊บจุ๊บ
โอ้ย